Bring in the master.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม zMark TV และวันนี้ผมก็จะมาจัด 10 อันดับ pokemon ที่มีค่า speed มากที่สุดใน Pokemon Go โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ไลจู โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 110 โอเค อันดับที่ 9 แกงก้า โปเกมอนตัวนี้ก็มีค่า speed อยู่ที่ 110 เหมือนกัน อันดับต่อไปอันดับที่ 8 เปอร์เซียน โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 115 ต่อไปอันดับที่ 7 สตาร์มี่ โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 115 อันดับที่ 6 ฟูดิน โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 120 อันดับที่ 5 ดักทริโอ โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 120 อันดับที่ 4 มิวทู โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 130 อันดับที่ 3 เพทรา โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 130 เหมือนกัน อันดับที่ 2 ซันดาร์โปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 130 อันดับที่ 1 มารูไมโปเกมอนตัวนี้มีค่า speed อยู่ที่ 140 โอเคก็จบไปแล้วนะฮะกับ 10 อันดับ pokemon ที่มีค่า speed มากที่สุด ขอขอบคุณเว็บไซต์ Online Station ที่ให้ข้อมูลมา แล้วก็ Pokemon Go ที่เพิ่งออกมาไม่กี่วัน คุณผู้ชมอยู่ทีมอะไร ส่วนผมอยู่ทีมสีฟ้าทีมมิสติกนะฮะก็อยู่ทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ฮะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย
Yeah.